ต่อไปนะคะเป็นคู่เลข27นะคะในเบอร์โทรศัพท์นะคะส่งผลอย่างไรนะคะกับผู้ใช้เลข2กับเลข7ก็คือดาวจันทร์กับดาวเสาร์ เป็นคู่ที่แบบฝั่งหนึ่งเข้มแข็งฝั่งหนึ่งอ่อนแอก็คือดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่อ่อนแออ่อนไหวง่ายที่สุด แต่ว่าพอมาถูกดาวเสาร์มาครอบงำเนี่ยก็จะทำให้เหมือนกับต้องก้ำกลืนฝืนทนเหมือนถูกบังคับอยู่ตลอดเวลานะคะโดนรังแกต้องทนยอมไม่มีทางเลือกอย่างความรักอย่างเงี้ยก็ไม่มีทางเลือกเพราะรักหรือไม่ก็อมทุกข์บางครั้งก็จะเกิดความกดดันนะคะทำให้นิสัยอาจจะเปลี่ยนเป็นคนเจ้าชู้หรือว่าเก็บกดไปได้บางคนก็ชอบแบบว่าระบายออกทางใช้เงินไปซื้อนู่นซื้อนี่นะคะดังนั้นก็จะทำให้เกิดเรื่องของหนี้สินขึ้นมาด้วยนอกจากนี้ยังต้องระวังเกี่ยวกับโรคภัยต่างๆนะคะถ้าเกิดใช้เบอร์นี้หนึ่งเลยคือความเครียดนะคะถ้าเป็นปัญหาของดาวจันทร์ในเรื่องโรคภัยก็จะเป็นระบบต่อมต่างๆในร่างกายจะมีปัญหาบางครั้งคนที่ใช้เบอร์นี้ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะวิตกกังวลอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลาหน้าชื่นอกตมนะคะก็คือภายนอกก็คือเหมือนจะมีความสุขแต่จริงๆแล้วข้างในนี้ก็คือทุกข์อะค่ะนะคะ คู่เลขนี้เป็นคู่เลขพัดภาคนะคะในทางโหราศาสตร์แนะนำนะคะว่าอย่าใช้ดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคู่เลขต่อไปใน EP หน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ